มันเริ่มจากเสียงที่ผมคิดว่า หูฝาดไปเอง ผมทำงานเป็นครูเวรตอนกลางคืนที่โรงเรียนประจำแห่งหนึ่ง สมัยมัธยมผมก็เรียนที่นี่แหละ หลายคนบอกว่าที่นี่เฮี้ยน แต่ผมไม่เคยเจออะไร จนกระทั่งคืนนั้น คืนนั้นฝนตกพรำๆ ผมนั่งทำงานตรวจการบ้านอยู่ จู่ๆได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่บนดาดฟ้า ตอนแรกคิดว่าหูฝาด แต่เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครสักคนกำลังเดินวนไปวนมาอยู่ข้างบน ผมเงยหน้ามองนาฬิกา ตี 2กว่าแล้ว สงสัยจะเป็นยามมั้ง ผมคิดในใจ แต่ก็รู้สึกแปลกๆ เพราะปกติยามจะเดินตรวจแค่รอบอาคาร ไม่ขึ้นไปบนดาดฟ้า แต่ที่แปลกกว่านั้นคือ ดาดฟ้าของตึกนี้ไม่มีทางขึ้นจากข้างในอาคาร ต้องเดินขึ้นบันไดหนีไฟข้างนอกเท่านั้น แล้วคืนนั้นฝนตกหนัก บันไดหนีไฟลื่นมาก ไม่มีใครบ้าจี้ปีนขึ้นไปแน่นอน ผมตัดสินใจเดินออกไปดู หยิบไฟฉายเดินเลาะไปตามทางเดิน มุ่งหน้าไปที่บันไดหนีไฟ ใจเต้นแรง มือเริ่มเย็นเฉียบ พอไปถึงบันไดหนีไฟ ผมส่องไฟขึ้นไป ไม่เห็นมีใคร แต่เสียงเดินบนดาดฟ้ามันยังดังอยู่ แถมดังขึ้นกว่าเดิม ราวกับว่าคนที่อยู่ข้างบนกำลังเดินตรงมาที่ขอบตึก ผมค่อยๆเงยหน้าขึ้นมอง เห็นเงาดำทะมึนยืนอยู่ตรงขอบดาดฟ้า มันก้มหน้ามองลงมา แล้วมันก็พูดออกมา ผมไม่รู้ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น รู้แค่ว่าเช้าวันรุ่งขึ้น ผมตื่นมาในห้องพักครู ตัวสั่นเทาไปหมด แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ หลังจากวันนั้น ผมไม่เคยได้ยินเสียงอะไรบนดาดฟ้าอีกเลย จนกระทั่งเมื่อวานนี้ มีนักเรียนคนหนึ่งบอกผมว่า ครูครับ เมื่อคืนผมเห็นคนยืนอยู่บนดาดฟ้า แล้วคุณล่ะ เคยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆในโรงเรียนบ้างไหม เคยเจออะไรคล้ายๆแบบนี้ไหม ฝากเล่าไว้หน่อยครับ ถ้าฟังแล้วรู้สึกหลอน อย่าลืมติดตามหลอนติดหูนะครับ ตอนต่อไปอาจยิ่งกว่านี้